สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็ผมจะมาสอนทุกคนใช้เครื่องมือหนึ่งครับ ชื่อว่า Google Analytics นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า GA นั่นเอง GA นะครับก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราสามารถนะครับวัดผลเกี่ยวกับ ช่องทางการตลาดนะครับของ ตัวเว็บไซต์ของเราแล้วก็แอปของเราด้วยนะครับมาเราจะมาดูกันครับว่า Google Analytics เป็นแบบไหนนะครับ ขอดื่มก่อน <laughs> อ่ะ Google Analytics เกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้น เขาเรียกว่ามันจะมี เคยจำได้ปะถ้าเรา สมัยก่อนๆเลยอะในเว็บไซต์ของเราเนาะ จะมีเขาเรียกว่า hits hits คือเหมือนคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราอะเขาจะนับเป็น1 hits เขามาครั้งที่ 2 นับเป็น2 hits เนาะคราวนี้ ตัว hits เนี้ยมันก็จะเป็นจุดกำเนิดนะฮะเกี่ยวของพวก Google Analytics เนาะแล้ว Google Analytics ก็เกิดขึ้นมานะครับ Google Analytics เนี้ย เกิดขึ้นมาจาก ตัวเขาเรียกว่าเป็นเว็บเบราว์เซอร์เนาะเว็บเบราว์เซอร์ที่เราไป ติดคุกกี้หรือโค้ดเล็กๆนะเป็นแบบโค้ดหนึ่งบรรทัดอะในเว็บไซต์ของเราเนาะ เมื่อเราติดไอ้โค้ดหรือคุกกี้อันนี้ไปแล้วอะฮะนะฮะ เราจะสามารถ track เราจะสามารถวัดผลทุกอย่างในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ โดยตัว คุกกี้เนี้ยฮะทำไมถึงเรียกว่าคุกกี้ทุกคนเคยรู้ปะ เขาเรียกว่าคุกกี้คือเหมือนเด็กอะเมื่อกี้ นะฮะเป็นหลานของผมเนาะ ก็เหมือนหลานของผมเขากินคุกกี้ใช่ไหมเขากินเสร็จ เขาก็เดินไปกินไปเดินไปกินไปเดินไป คุกกี้มันก็หล่นใช่ไหมเพราะคุกกี้มันเป็นเศษเล็กๆอ่ะนะฮะพอกินไปเสร็จคุกกี้ก็หล่นนะเป็นแบบตามทางเรานะทำให้เราเฮ้ยรู้เลยว่าหลานผมไปไหน เขาก็ เลยเรียกว่าคุกกี้เนาะเป็นเขาเรียกว่า online tracking ก็คือ สมมุติคุณเข้ามาในเว็บไซต์อะไร ทำไมคุณสังเกตว่าเฮ้ยบางทีทำไมอยู่ดีคนทำไมเขารู้ว่าคุณแบบเข้ามาในเว็บไซต์นี้เราไม่ซื้อของแล้วเขาก็ยิงพวกว่าโฆษณาออนไลน์อะนะครับ ติดต่อคุณเขาเรียกว่า remarketing หรือ retargeting นะครับ แบบตามคุณหลอกหลอนคุณอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเนี่ยแหละมันเป็นเพราะว่าคุกกี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนาะคุกกี้ก็ ถูกเขาเรียกว่าถูก track ถูกติดขึ้นในเว็บไซต์ของเรานะครับ อันนี้ก็เลยเป็น ต้นเหตุที่ทำให้เกิด Google Analytics ขึ้นมา มา ต่อมานะครับ ผมจะมาโชว์ว่า Google Analytics เนี่ย dashboard มันหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันหน้าตาของ dashboard ของ Google Analytics เนาะ dashboard ของ Google Analytics นะครับเขาบอกว่าแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกนะครับเขาเรียกว่า report นะครับแล้วส่วนที่ 2 เขาเรียกว่า admin นะฮะ คราวนี้ส่วน report เนี่ย จริงๆมันค่อนข้าง detail มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่า ในวันนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะสอน จะเอาตัวที่มันสำคัญสำคัญนะสำหรับนักการตลาดนะครับมาสอนคุณนะฮะสอนคุณเท่านั้น ก็คือมันจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับในตัว reporting dashboard ตัวแรกครับเขาเรียกว่า audience audience เนี่ยภาษาไทยก็คือ ลูกค้าเรานั่นแหละนะครับเขาคือใครนะฮะตัวที่ 2 ครับ ชื่อว่า acquisition acquisition เป็นแท็บที่ตามนี้นะฮะ acquisition เนี่ยเขาบอกว่ามันคือเขาลูกค้าของคุณอะมาจากช่องทางไหน ตัวที่ 3 behavior behavior ก็แปลว่าพฤติกรรมเนาะคราวนี้เขามาทำอะไรในเว็บไซต์คุณ คุณจะรู้หมดเลย แล้วตัวสุดท้ายครับ conversion แท็บ conversion แท็บ conversion เนี่ยคือลูกค้าของคุณอ่ะเขามาซื้อ อะไรของคุณ แล้วเขามาซื้อ จำนวนสินค้าเท่าไหร่ คุณได้รายได้เท่าไหร่นะครับ คุณก็จะรู้จากไอตัวแท็บเนี้ยแหละ คราวนี้มันจะมีศัพท์เทพๆต่างๆ ที่คุณแบบควรจะรู้เลยอะนะฮะ ถ้าคุณเรียนรู้เกี่ยวกับ Google Analytics เนาะ แล้วคุณยิ่งแบบเป็นนักการตลาด เพราะว่านักการตลาดอยู่นี้ฮะต้องรู้เกี่ยวกับ Data ใช่ไหมรู้เกี่ยวกับ Data แล้ว Data เอามาจากไหนนะฮะ ในเว็บไซต์ของคุณแน่นอนนะ เอามาจาก Google Analytics นั่นเอง นะฮะ คราวนี้มันจะมีศัพท์เทพต่างๆเนาะที่คุณควรจะรู้ในวันนี้นะครับ ศัพท์เทพคำแรกนะครับ เรียกว่า users นะฮะ users หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผู้ใช้นั่นแหละนะผู้ใช้ ผมขอทดสอบคุณครับ คุณคิดว่า users อันแรกอันนี้users อันแรกอันนี้ภาพแรกที่ผมโชว์ขึ้นนะครับ คุณคิดว่าใน Google Analytics หรือใน GA เนี่ย มันมีกี่ users ให้เวลาแป๊บหนึ่งฮะ คำตอบครับคำตอบคือมี 2 users นะฮะคำตอบคือมี 2 users เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันใช้ 2 browser Users มันนับจาก browser เป็นหลักครับ browser ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ browser ใน mobile phone หรือว่าในมือถือ มันต่าง device กัน มันต่างเขาเรียกว่า device แหละเครื่องมือก็คือมีคอมพิวเตอร์กับ mobile phone เพราะฉะนั้น ก็มันก็จะนับเป็น 2 users นะครับ อันนี้คือ exercise แรก exercise ที่ 2 ครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ภาพที่ 2 ภาพที่ 2 อ่ะ คุณคิดว่าแล้วอันนี้มันมีกี่ users แน่นอนทุกคนก็พอจะรู้แล้วเนาะ มันมี 2 คนที่มาใช้แล็ปท็อปหรือว่าเดสก์ท็อปอันเดียวกัน แต่ว่าเขาใช้เดสก์ท็อปกับเบราว์เซอร์อันเดียวกัน นะฮะ ในที่นี้ครับ users ใน Google Analytics เขาจะนับเป็นแค่ 1 users เป็น 1 users no matter จะมีกี่คนมาใช้นะครับในแล็ปท็อปอันนี้เบราว์เซอร์อันนี้อันเดียวกันเลยอะนะฮะก็นับเป็นแค่ 1 user นะครับ คำศัพท์แรกเรียบร้อยแล้วเนาะ users อ่ะเดี๋ยวผมจะมา ขอ โอ้ users ลืมบอก users ดูได้ในไหนนะครับดูได้ในเนี่ยแหละ tab audience นะครับ tab audience อันนี้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาครับศัพท์เทพที่ 2 เรามาดูกันนะครับ คือ page views page views exercise นี้ครับ อยากให้ทุกคนลองดูว่า คราวนี้มีกี่ page view ครับ อันนี้ที่ผมโชว์ มีกี่ page view เอ่ย page view นะครับ คือคุณเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ หน้า home สมมุติคุณขายของออนไลน์แล้วกันนะ คุณเข้ามาในหน้า home นะครับ แล้วคุณก็ คลิกไปหน้า contact us นะ ติดต่อเรานะครับ แล้วคุณสมมุติคุณแบบกลับไปเข้าห้องน้ำเนาะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ คุณก็กด refresh กด refresh เว็บไซต์ของคุณ มันก็จะคลิก พูดผิดมันก็จะคิดเนาะเป็น วิวที่ 3 เพราะฉะนั้น page view นี้มีอยู่ 3 page view ด้วยกันนะครับ 3 page view ก็คือหน้าของนั่นแหละ แต่ถ้าคลิก refresh ก็คือการเขาเรียกว่านับเป็น 2 page view เนาะ ตามตัวอย่างนี้เลย page view 1 page view 2 แล้วก็ page view ที่ 3 นะครับ page view นี้อยู่ในแท็บอะไรนะครับ อยู่ในแท็บ behavior อยู่ในแท็บ behavior ต่อมาครับเป็นศัพท์เทพที่ 3 ศัพท์อันที่ 3 ของ Google Analytics คือ bounce rate bounce rate bounce rate เนี่ยมันเป็นค่าวัดความสำเร็จของตัวบทความ หรือว่าถ้าคุณมีเว็บไซต์บทความเนาะหรือเว็บไซต์แบบ e-commerce ต่างๆเนาะ bounce rate เขาบอกว่า ถ้ามันเกิน 70%ขึ้นไปอ่ะ bounce rate เกิน 70%ขึ้นไป เขาบอกว่า bounce rate นั้น ไม่มันจะไม่ดีละ เว็บไซต์ของคุณจะไม่ดีละนะฮะ เพราะฉะนั้น bounce rate มันหมายความว่าอะไรนะฮะ หมายความว่าคุณเข้ามาในเว็บไซต์ แล้วคุณก็เด้งออกไปเลย คุณเข้ามาในเว็บไซต์ แล้วคุณก็ปิดเว็บไซต์นั้นเลย อันนั้นคือ bounce rate เพราะฉะนั้นผมมีอยู่ 4 scenario อยู่ 4 เขาเรียกว่าตัวอย่างด้วยกันมองว่า เอ้ย ถ้ามันโชว์ว่ามัน 70%ขึ้นไปอ่ะ bounce rate 70%ขึ้นไปนะครับ มันจะหมายความว่าอะไรบ้างนะ มีอยู่ 4 เคสด้วยกันครับว่าทำไม bounce rate ของคุณสูงกว่า 70%ทำไมเว็บไซต์ของคุณ bounce rate สูงมากกว่า 70%ครับ เคสแรกครับ อันนี้เป็นเคสที่ดีครับ เขาบอกว่าเว็บไซต์ของคุณหาคำตอบได้เร็ว เช่น คุณบอกคุณเป็นเว็บไซต์ weather forecast เป็นเว็บไซต์พยากรณ์อากาศนะฮะ ลูกค้าแค่ search ใน Google นะครับว่าอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ พอเขาเข้ามา เขาก็จะสามารถหาคำตอบได้รวดเร็วนะครับ แล้วเขาก็ปิดไปนะ อันนี้ไม่มีปัญหานะ เป็นเคสแรก เคสที่ 2 ครับ เขาบอกว่าเนื้อหาสั้นเกินไปไม่น่าสนใจ แพงเกินไปนะครับ เช่น คุณขายเสื้อตัวนี้นะฮะ ลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณในหน้าเพจของคุณเสื้อตัวนี้ เฮ้ยราคาแพงมากเนาะเขาในขายในตลาดมัน199คุณขายประมาณแบบ699อย่างเงี้ยเนาะ ราคาแพงไป หรือเนื้อหาไม่น่าสนใจนะครับ ถ้าคุณเป็นเว็บไซต์พวก articles เป็นเว็บไซต์บทความต่างๆเนาะคนเข้ามาอ่านในบทความของคุณในเว็บไซต์ของคุณแล้วเข้ามาแล้วแบบคุณแบบเขียน 2-3 บรรทัดเองอะ่ะเออแล้วเว็บเนื้อหามันก็ไม่น่าสนใจสะกดผิดโน่นนี่นั่นนะ ก็ทำให้ bounce rate เยอะนะครับอันนั้นคือเคสที่ 2 เคสที่ 3 ครับโหลดช้าสำคัญมากๆนะเว็บไซต์ตอนนี้ถ้าคุณทำเว็บไซต์นะฮะคนจะไม่ชอบรอนะครับ คนจะใจร้อนมากๆ โดยเฉพาะในออนไลน์เนาะก็ถ้าเว็บไซต์คุณโหลดช้านะครับเขาก็จะไปเว็บไซต์อื่นแน่นอนนะฮะให้คุณเข้าไปใน speed test นะฮะ search Google ดู speed test นะครับลองดูว่าเว็บไซต์ของคุณเร็วหรือช้า แล้วควรปรับปรุงยังไงนะครับ ไปปรับปรุง ข้อ 4 ครับ bounce rate 70%นะฮะเพราะว่าโฆษณาและก็เขาเรียกว่าโฆษณากับเนื้อหาในเว็บไซต์ของคุณไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมขายเสื้อตัวนี้นะครับ ผมโฆษณาว่าเสื้อตัวนี้ 99 บาทนะฮะแต่จริงๆ แล้วพอคนกดเข้ามาในเว็บไซต์ของผม เสื้อตัวนี้มันราคา 199 บาท เห็นปะมันไม่ตรงกัน 99 กับ 199 เพราะฉะนั้นคนก็จะนะฮะไม่เขาเหมือนถูกหลอกอ่ะเฮ้ยเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเรา expect ว่าจะ 99 บาทเนาะแต่มัน 199 เพราะฉะนั้น bounce rate ก็เลย high ก็เลยสูงนะครับเขาก็เลยปิดไปเว็บไซต์อื่นดีกว่า ศัพท์เทพตัวต่อไปนะครับก็คือศัพท์เทพที่ชื่อว่า exit rate exit rate นะครับ เรามี exit rate ไม่เหมือนกับ bounce rate ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ยังไงเนาะ exit rate มันเหมือนมันเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก่อนนะครับเข้ามาในหน้าแรกนะครับแล้วก็ต่อมาในหน้าที่2นะครับแล้วเขาค่อยออกไป bounce rate คือเขาเข้ามาหน้าแรกเขา bounce ออกไปเลยเขาออกไปเลยแต่ exit rate เนี่ยเขาต้องเข้ามาหน้าแรกแล้วกลับแล้วเข้ามาในหน้าที่ 2 ก่อนแล้วค่อยออกไปนะครับเขาบอกว่าถ้า exit rate 20% ขึ้นไปนะครับเว็บไซต์ของคุณควรปรับปรุงแล้ว มายกตัวอย่างกันครับ ยกตัวอย่างนี้เนาะคุณเข้ามานะครับจาก Google เข้ามาในหน้าคุณขายของขายเสื้อตัวนี้แล้วกันเข้ามา หน้าราคานะครับคุณ search เรียบร้อยแล้วคุณค้นหาแล้วว่าเสื้อตัวนี้ราคา 99 บาทเข้ามาในเว็บไซต์ในหน้านี้นะครับ search เข้าโอเค 99 บาท เข้ามาในหน้ารายละเอียดซื้อสินค้าเฮ้ย99 บาทตรงกันละนะฮะกดตรงหน้าอยากจ่ายเงินละ add to cart นะครับกดใส่ตะกร้าแล้วก็จ่ายเงินปรากฏว่าคุณไปดูว่าเฮ้ยหน้าจ่ายเงินเนี่ย exit rate มันมากกว่า 20% อ่ะ อันนี้แหละครับคือ something wrong ละเกิดอะไรขึ้นกับเว็บไซต์ของคุณทำไมหน้านี้คน exit rate มันเยอะจังนะฮะคุณก็ต้องไป find out คุณก็ต้องไปหาว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ exit rate นะฮะหน้านี้มันมากกว่า 20% นะฮะอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า เฮ้ย payment channel ของคุณนะฮะ อาจจะแบบเฮ้ยคีย์ยากมากๆเลยต้องมี requirement ต่างๆเยอะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะ รำคาญลูกค้าคุณแล้วก็กรอกเยอะมากเลยอ่ะจำเป็นต้องกรอกเยอะขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางทีบอกว่าระบบ จ่ายเงินของคุณมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องลองปรับดูนะครับว่า ทำให้ exit rate ของคุณดีขึ้นนะครับ ตัว exit rate เนี่ยมันเป็นค่าวัดความสำเร็จของตัวถ้าคุณมีเว็บไซต์พวก e-commerce ต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัววัดความสำเร็จของตัว เว็บไซต์ e-commerce ของคุณนะครับ remark นิดนึงฮะ remark นิดนึงตัว exit rate เนาะ มันจะเยอะในหน้าขอบคุณหรือ thank you page แล้วก็เยอะในหน้า confirm การสั่งซื้อคุณสั่งซื้อเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วมัน confirm การสั่งซื้อเพราะฉะนั้น แน่นอนเนาะมันเป็นหน้าสุดท้ายอ่ะถ้ามันเป็นหน้าสุดท้ายแล้ว thank you page หรือ confirmation page exit rate มันก็จะเยอะตามมานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปขอให้คุณ remark เอาไว้ตามนี้ละกันนะครับ ศัพท์ต่อมาฮะ conversion rate conversion rate เนี่ยมันป้องกันความขี้โม้ของคุณฮะ ถ้าคุณเห็นบอกว่า เฮ้ย ในเว็บไซต์ของคุณน่ะมี session แบบ 100 session เลยนะฮะคำถามคือมันขายได้เปล่า คำว่ามันขายได้ไหม คุณดูตัวหนึ่งฮะ คือ conversions ถ้าสมมติบอกว่าตัว conversions มันมี 20 sessions คราวนี้ 20 sessions ก็คือจำนวนคนที่เขาเรียกว่าซื้อแหละ ก็คือมันมีประมาณแบบ 20 คน เพราะฉะนั้นตัว conversion rate ก็คือประมาณ 20 20 นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าศัพท์ต่างๆ ที่คุณควรจะรู้ใน Google Analytics